กราบเรียนเชิญท่านนะคะ เรียกว่าเป็น พ่อใหญ่ของจังหวัดเลยก็ว่าได้ผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ครั้งนี้เนี่ยจัดแบบยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดกันมา สาม ปีแล้วครับพี่กบขาและแน่นอนงานนี้จะขาดไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีครับพี่กบ
ครับผมลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับท่านธีรพัฒน์คัชมาศให้เกียรติกล่าวต้อนรับเรียนเชิญ ท่านนายกปานชาไทยเศรษฐ์ครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวจังหวัดอุทัยธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งค่ะ กลับเรียนเชิญท่านค่ะ
รวมทั้งยังคงกลิ่นอายมนต์เสน่ห์วิถีดั้งเดิมของพี่น้องชาว
ไทยเศรษฐ์ดิฉันในนามตัวแทนของคณะผู้จัดงานประเพณีตักบาตรเทโวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานการแสดงแสงสีเสียงประเพณีตักบาตรเทโวประจำปีนี้ การแสดงแสงสีเสียงและรับประทานอาหารสำรับข้าวหวานในค่ำคืนนี้เป็นการแสดงละครเรื่องตำนานตักบาตรเทโวพระพุทธเจ้าเปิดโลกโดยหยิบยกตอนหนึ่งของพุทธประวัติผ่านการแสดงจากนักแสดงชื่อดังมากมายเพื่อให้ชาวอุทัยธานีและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานได้รับรู้ถึงประวัติของการตักบาตรเทโวประเพณีอันดีงามที่คล้ายพุทธตำนานมากที่สุด อีกทั้งยังส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย และยังเป็นการเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น โดยสำรับอาหารคาวในปีนี้ประกอบด้วย หมกแรดต้มตุ๋นจากเชฟบิ๊กผู้ชนะรายการการประกวดสตาร์เชฟไทยแลนด์ต้มส้มปลาแรดผัดหมี่โบราณจากกลุ่มแม่บ้านแม่จากกลุ่มแม่บ้านท่าโพ ทอดมันปลาหรือที่ชาวอุทัยเรียกว่าปลาเห็ด ไก่ห่อใบเตยน้ำพริกตาแดงและไข่ต้มข้าวสวยจากข้าวแสนดี สำหรับอาหารหวานประกอบด้วย วงเดือนดาราจากศูนย์วงเดือนอาคมใจในการมาร่วมงานประเพณีเทโวในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านรัฐมนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านชาดาไทยเศรษฐ์ประธานในพิธี ได้กล่าวการแสดง แสง สีเสียง และรับประทานอาหารสำหรับข้าวหวานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านปนัชชาไทยเศรษฐ์มากๆนะคะ และครับครับ
นักสู้แห่งเมืองอุทัยที่ใครๆรู้จักกันดี เมืองพระชมกจักรีถิ่นคน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านธีรพัฒน์คัชมาศนะครับและ ท่านมนัญญาเทเศษนะครับ อดีต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปัจจุบันประธานที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็พี่น้องชาวไทยและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ภูมิใจและตั้งใจจริงๆวันนี้นะครับ สามงานสามจังหวัด นะครับเมื่อสักครู่นี้นั่งไม่ได้นั่งรถมานั่งจรวดมา กลัวจะไม่ทันงานนะครับก็ภาคภูมิใจเพราะงานนี้เป็นงานประเพณีของ พี่น้องชาวอุทัยเพราะตอนเช้า แล้วก็เลิกนะครับผมเป็นนายกเทศมนตรีก็เห็นว่าควรจะมีกิจกรรมตอนกลางคืนนี้เพราะโดยประเพณีแล้วคนไทยเรา คนอุทัยก็จะกลับบ้านมานะครับเพื่อรอทำบุญในวันพรุ่งนี้เขาก็จะมีสำรับข้าวหวานนะครับพี่ๆน้องๆก็มาทำกับข้าวร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันเพื่อพรุ่งนี้ จะได้ร่วมกันตักบาตรนะครับแล้วผมก็เลยเห็นว่าน่าจะมีขบวนมีโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้างซึ่งพี่น้องชาวตลาดก็ได้ร่วมมือกันนะครับเอางาช้างที่มีอยู่ในอดีตมาโชว์ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่า ทางเศรษฐศาสตร์ทางเศรษฐกิจนะครับก็เป็นความร่วมมือของพี่น้องชาวอุทัยธานีจริงๆนะครับพี่น้องในตลาดแล้วก็ทุกอำเภอนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอก็มาทุกอำเภอ พรุ่งนี้ก็จะมีขบวนนะครับมีขบวนที่สวยงามหลังจากที่เราตักบาตรแล้วนะครับก็ต้องเป็นความร่วมมือของคนอุทัยธานีทั้งจังหวัดจริงๆนะครับแล้วผมเองก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน นะครับด้วยความร่วมมือของทุกคนนะครับแล้วที่สำคัญ การมีส่วนร่วมในงานนี้ท่านจะได้ ผลบุญได้กุศลได้ความเป็นมงคลในชีวิตนะครับแล้วผมเชื่อว่าตำนานตักบาตรเทโวนั้น หลังจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไปเทศโปรดพระมารดาบนสวงสวรรค์แล้วท่านก็เสด็จลงทางบันไดแก้วบันไดเงิน บันไดทองเรียกว่า ลงที่เมืองสังกัดนคร บรรพบุรุษของคนอุทัย ก็สร้างวัดสังกัดขึ้นมานะครับและก็มีเขาสแกกังแห่งนี้แล้วก็วัดสังกัดแห่งนี้ตั้งชื่อตามตำนานพุทธตำนานอันนี้ถือว่าบรรพบุรุษของคนไทยคนอุทัยเรานั้นมีสายตาที่ มีความศรัทธาต่อพุทธศาสนาแล้วก็มีสายตาที่ยาวคู่กับจังหวัดอุทัยธานีนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับ ก็ ท่านที่มีส่วนร่วมในงานนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญคิดหวังในสิ่งที่ใดที่ดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการเดี๋ยวก่อนยืนยันผมพูดจริงๆนะครับเมื่อกี้พิธีกรก็แซวผม นะผมพูดจริงๆผมไปรายการแฉไปนั่งดูไปดูมาเอ๊ะสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม <laughs> แต่ว่าวันวันนั้นเขาแต่งตัวไม่ได้แต่งนะหุ่นดีมากนะครับเขาลดความอ้วนไปเยอะหุ่นดีมากนะครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับก็ ท้ายนี้บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับผมก็ผมขอเปิดการแสดงแสงสีเสียงและรับประทานอาหาร
ขอบคุณท่านซาดาไฮเศษนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนเดี๋ยวเราจะทำพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมๆกันค่ะพี่กบขา
ครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับท่านธีรพัฒน์คัชมาศครับ
กราบเรียนเชิญท่านธีรพัฒน์ค่ะ
ท่านนายกปานชาไทยเศรษฐ์ครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีครับ
กราบเรียนเชิญท่านปนัชชาค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับท่านดรอรงกฎวรกีครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับท่านสอนจักรชัยชูวาพิทักษ์ครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุทัยธานีฝ่ายทหารครับ
กราบเรียนเชิญค่ะ
และท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีครับ
กราบเรียนเชิญนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดอุทัยธานีครับ
กราบเรียนเชิญค่ะท่านขาเพื่อมาเป็นการเปิดงาน พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งแน่นอนงานในวันนี้ของเราที่บอกจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าสำรับข้าวหวานเราเนี่ยจากพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยเลยที่ร่วมกันทำนะคะเมนูต่างๆหลัก
หนึ่งนะครับที่ให้เกียรติกับงานของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านรองจุมพิษครับขอการเชิญครับ
กลับเรียนเชิญค่ะท่านขาเดี๋ยวเราจะ มาร่วมเปิดพิธีตักบาตรเทโวนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกของเรายิ่งใหญ่จริงๆค่ะพี่กบค่ะต้องบอกก่อนว่ายิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ
ปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับผู้โกครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้โกด้วยนะครับ
ยินดีมากๆค่ะอยากมาทุกปีค่ะพี่กบขา
พร้อมแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์พร้อมๆกันเลยนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยสามปีครับพี่กบขา ไม่ใหญ่ไม่จัดท่านชาดาบอกนี้ค่ะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีครับท่านนายกปานชาไทยเศรษฐ์ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านชาดาไทยเศรษฐ์ครับ ขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะครับผม
ชนนะคะได้ถ่ายภาพนะคะเพื่อทำข่าว พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ค่ะพี่กบขา
ครับก็ถือว่าเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับงานประเพณีตักบาตรเทโวในค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ค่ะเปิดอย่าง
เราพบกันที่บริเวณแห่งนี้ครับบริเวณวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับเพื่อที่จะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพร้อมๆกันนะครับและในปีนี้ครับน้องผู้ชมครับท่านนายกได้ให้มีขบวนแห่รถพุทธประวัตินะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นที่บริเวณลานวัดสังกัดแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะ เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าสามปีไม่ได้จัดนะพี่กบเนาะ
ครับ
มีทั้งรถแห่มีทั้งตักบาตรเทโวรวมถึงวันนี้ในค่ำคืนวันนี้เรามา